สวัสดีครับผมหนุ่มเจแปนนะครับ
ล้างปาก
วันนี้เราก็มายังไงนะแบบ
มา test เสียงระบบ
test เสียงของพี่ยอนะครับ
กีตาร์
กีตาร์ตัวใหม่ของพวกเรานะครับ
PT1 ครับ ไม่ได้มาขายมาโฆษณานะครับ ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เข้านะครับไปเกี่ยวนะซื้อมือสอง
ซื้อมือสองครับ
ของญี่ปุ่น
แต่ว่าตาผมเนี่ยมันก็เริ่มแบบ
ตาเยิ้มนะครับ
เยิ้มเยิ้มหน่อยนิดหนึ่งนะครับแบบ
พูดง่ายตาเชื่อมมานะครับ
เออ
จบช่างเชื่อมมา
จบจากเชื่อมมามันก็เยิ้มเยิ้มหนึ่งแบบเสียงมันก็จะไพเราะหน่อยเนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างงี้
ฟองครับ
มันก็เป็นมันได้เป็นอย่างงี้นะครับ
เสียงมีฟองนะ
เสียง
ปิดโลโก้เลยนะครับ เดี๋ยวโดนแบน
เมื่อกี้นี่ก็เข้าห้องน้ำทะเลาะกับห้องน้ำมารอบหนึ่งแล้ว
ให้อาหารแมว
เออให้อาหารแมวมารอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้เนี่ย พอดีพี่เขามีความสามารถด้านดีด
นิดหน่อย
กีตาร์แล้วก็แต่งเพลงนะครับ แบบผมก็อยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านได้ดูนะครับ ได้รับชม แต่ว่าคลิปนี้ก็แค่มาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ แบบว่าแบบรอชมคลิปต่อไปนะครับ แบบเต็มๆคลิปเต็มนะครับ แบบว่าจะ
เอาตอนนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไร
เหรอเอาตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ให้ผู้ชมผู้ฟังตัดสินไปเลยว่า มึงแต่งมาได้ไงว่าเพลงนี้
เอางั้นเลยเหรอ
อ้าว
เออ
ชื่อเพลงก็แบบโคตรแหวกแนวเลยครับ
แบบพี่เขาแต่งมา10 ปีแล้วนะ
แต่ยัง
10 กว่าปีแล้วแต่ว่า
แต่เมื่อลองนะ
แต่ว่า
คนเอาไป
ช่วงนั้นมันยังไม่มีโซเชียลไงแบบว่าแบบจะแบบสื่อสาร
บอกว่ากูเท่านะ
เออใช่เหรอ
แต่10 ปีแล้ว
เออพี่เขายังไม่แก่เท่าไหร่แต่ว่า ผมก็
ใกล้แล้วครับ ใกล้เพิ่งเพิ่ง
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่แถวธรรมศาสตร์ครับ
เออไม่เป็นไรเพื่อน
ใกล้หลักสี่แล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมเข้าใจนะ อยู่แถวธรรมศาสตร์ แล้วใกล้เข้าหลักสี่แล้ว
เออเออมันก็อย่างนั้นแหละผมก็เลี้ยวโค้งหลักสามขึ้นมานะเออมันก็
สาม
ถือว่า
สามกลาง
เออมันก็ยังไงก็วัยรุ่นไปพันนะถือว่าวัยรุ่นไปพันนะเออวัยรุ่นไปพันนะในขณะนี้นะครับแบบ อยากจะฝากบทเพลงสักเพลงนะครับ แบบให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แบบถ่ายทอดไปทางช่องของหนุ่มเจเปียนนะครับ แบบฝากกดติดตามด้วยนะครับ แบบตอนนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับ แบบ
อยู่ที่ใจ
เออมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจเราทำไปเรื่อยถึงแม้
ใจรัก ฝากช่องน้องนะครับ หนุ่มเจแปน
ถึงแม้
channel
channel นะครับแบบ
ช่วงนี้อาจจะไร้สาระแต่ว่าต่อไปผมจะแนะนำให้เขาเพิ่มสาระขึ้นนะครับ การเป็นอยู่
ผมอาจจะมีสาระก็ได้นะครับ
คือคนที่แบบจะมาเที่ยวมาทำงานอะไร เดี๋ยวผมจะให้เขาเพิ่ม trick เล็กๆน้อยๆในการไปแบบทำคลิปคอนเทนต์หรืออะไรสักอย่างนะครับ
ครับผม
เพื่อให้น้องแบบ แล้วก็ให้คนที่ติดตามให้แฟนคลับหรือว่าทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
อืม
ให้มาติดตามแล้วก็เผื่อจะมาเที่ยวญี่ปุ่น มาเที่ยวฟุกุโอกะเกาะคิวชูของเรานะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยว มีการใช้ชีวิตยังไง การกินการอยู่ อันไหนลดราคาช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้น้องเขาเพิ่มนะตรงนี้มา จะได้เป็นความรู้ความ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ใครอยาก
ให้กับคนที่ติดตามกับแฟนคลับน้องนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
แต่ผมไม่มีหรอกช่อง
ใคร
YouTube ผมมีแต่
ใครอยากมาเที่ยวใคร
ช่องแคบมะละกา
อยากมาเที่ยวเชิญได้นะครับฟุกุโอกะนะครับ
โอเค
แถว Tagawa แถวอะไรพวกนี้ครับ
ทากาวะนี่กันดารนะครับ
อ่า
ถ้าฟูโอกะจริงๆเนี่ยก็คือแบบ
<laughs> นี่นี่นี่
ผมล่าสุดผมไปกินหอยระเบิดมาเนี่ยโอ้โห
นี่ครับต้องนี่เลยครับเขาชำนาญเรื่องการท่องเที่ยวครับเนี่ยแบบไปแบบ สุดยอดครับสุดยอดต้องยกนิ้วให้เลยแบบว่า ไปได้ทุกที่ครับไปได้ทุกที่ในฟุกุโอกะครับไปได้ทุกที่กับพี่นอนในห้องครับเขายังไม่ออกมาตอนเนี้ย
ตอนนี้
เผื่อเขาออกมา
ช่องอะไรของแกนะ
พี่กนก Channel นะครับ
กนก SL ใช่ไหม
พี่กนกนะครับเขายังไม่ออกมาเขาแบบ
ใช่ channel หรือกนก SL
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นคือเขาไปเที่ยวซัมมาจีนะครับซัมมาแจซัมมาจี
เขาไปเที่ยวทุกที่นะแบบ แต่ว่า
ขานั้นก็คือแบกเป้
สุดยอดจริงสุดยอดจริงแต่ว่าไป
ที่นอนของเขาก็คืออะไรนะ โรงแรมแคปซูลกับ โซนสาธารณะครับป้ายรถบัส
เลยเหรอ
ถูกแล้ว
อ๋อ
อาหารของเขาคือแฟนคลับคือของเขาคือสุกิยะ
เออ เออ เออโอเคครับโอเคครับ
ข้าวหน้าหมู
เออ
หมูด้ง
อืม
โอเคโอเค
ส่วนอาหารพวกเราก็ ราเมงครับราเมงราเมงเป็นอาหารหลักครับราเมงถ้าไปไกลๆนะครับก็ราเมงครับ
ก็คือฟูโอกะก็คือขึ้นชื่อเรื่องราเมงนะครับกับยัดไต้
อืม แต่ก็
ก็แถวคาเนล
ขอยกก่อนนะครับแบบ มันจะติดเหลืองไหมเนี่ย
นะ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่แม่
คือคอแห้งครับก็คือต้อง
คอแห้งดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
เขาเรียกว่าขับเคลื่อนด้วยดีกรีครับ
ดื่มกันครับดื่มกัน ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับฝาก ได้นะครับติดตาม หนุ่มเจแปนนะครับเดี๋ยวผมติดต่อให้นะครับฝากเบอร์โทรได้ไหมเนี่ย
ไม่มีเบอร์โทรครับ
จำไม่ได้จำไม่ได้อีก
มีจะจำได้แต่ว่าไม่ใช่เบอร์โทรผม
โอ้ไม่โทรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับติดต่
แต่ติดต่อทางเฟซเลยครับ
อมาทางเพจ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์
คอมเมนต์มาก็ได้ครับคอมเมนต์ข้างล่างมาก็ได้ครับ
มา เดี๋ยวจะบอกให้
คลิปนี้ก็เป็น EP แรกนะครับ ที่มานั่งคุยกันกับแบบ
เราจะเล่นเพลงให้ฟังสำหรับ ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ อาจจะแบบเพลงนี้คือแบบ เป็นความรักของผู้ชายคนหนึ่ง
เอาอย่างไงเหรอ
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ยังไม่เตรียมเลยไม่เตรียมกันมาเลย
ไม่เตรียม
ไม่เตรียม
ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีเตรียมก็คือว่าแบบ เป็นผู้บ่าวไทยบ้านรักสาว
ไม่ คลิปนี้นี่ เป็นการนั่งคุยกันแบบว่าแบบ
ชิวๆชิวๆก็ชิวๆไง
ชิวๆเลยนะแบบ ของช่องผมนะแบบ
ขั้นเวลา QK ด้วยการร้องเสียงเพลงอาจจะ สักนาทีสองนาทีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะไปค่อยติดตามอีพีหน้าอะไรเงี้ยสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่ถือว่านะ
ได้ไหม
ได้
อ่ะ
จัดไปไหม
ถ้างั้นจัดให้อ่ะจัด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 อ่ะเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เขาร้องไม่ได้นะผมก็ยังจำเนื้อร้องใช่ไม่ได้เลย
ผมร้องไม่ได้นะ คุณร้องได้ปะเนี่ย นักร้องเอยนักกีตาร์ต้องร้องได้นะ
ก็ผมเป็นคนแต่งเพลงผมจะร้องไม่ได้
เออเออเขาเป็น
แต่ผมอาจจะจำเนื้อร้องไม่ค่อยได้
เขาเป็นคนแต่งเพลงอ่ะ
แต่งแบบมั่วๆครับ เข้าป่าเข้าดงไปครับ
แต่ว่า EP แรกนะครับ ที่ผมมานั่งคุยกับ นี่เพลงแต่งเองนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อย่ากดไลค์
กำลังใจนะครับอย่ากดไลค์นะ
กดไลค์
เออนั่งคุย เป็น EP แรกนะครับ ที่นั่งคุยกันแบบ มีสาระบ้าง นอกนั้นไม่มีสาระเลย
หาสาระไม่เจอ
หาสาระไม่เจอ
มีแต่ขี้เหล้าขี้เมา
เราอยู่ในสไตล์แบบ สไตล์อินดี้นิดนึง พูดง่ายๆอ่ะ โอเคครับรับฟังพี่ไปเข้าไป อาจจะเพลง บ้านๆหน่อย แต่ว่าก็
นั่งรินเหล้าขาว บ่มีสาว ให้เว้าให้ออก ตั้งวงเหล้าตามแยกตามซอย คือกบน้อยนั่งง้อยฟังเสียวผู้สาวบ่เลี้ยว และอาย ให้ชื่นใจ
ร้องไห้เลย
ฟังผู้เฒ่า เพิ่นเว้าเพิ่นนา
ผู้สาวทีม
อย่าหัวซา อายเด้อผู้สาว ธรรมดาของอายคนผู้หายผิวโตดำกา
ไอ้มันผู้ให้
คนผู้งาม ไอ้คนมันนองแต่งโตมาคือหนุ่มกรุง ใส่ไม้มุงตั้งวงมาตอนแลง พอมีแห้ง เห็นงานสู่ในมือ ไหม ผู้สาวอย่าฟ้าวอย่างนี้ ถือกินดีกรีของน้ำใสๆ อย่าฟ้าวไป อ้ายเว้าแน่จักคำ อ้ายบ่แม่นผู้บ่าวขี้คร้านที่ย่างเลาะบ้านในตอนใกล้ค่ำ ผู้งามคำ เจ้าอย่าฟังคำผู้เฒ่าเพิ่นดา ลานางเอ๋ย โอ้ ถึงสิเป็นผู้บ่าวเหล้าขาว ของผู้สาวอย่าฟ้าวอย่างนี้ อ้ายมีดีในโตอยู่เด้อน้องลา เป็นคนฮักไผจริงแท้ บ่เหลียวแลมองใครน้องง่ายๆ เจ้าอย่าเพิกเงินนาย กับคำผู้เฒ่าเพิ่นว่า ลานางเอ๋ย โอ้ เอา ห้อยทำไมกล่องข้าว จะไปกินกล่องข้าวเหรอ